เขาว่ารอยสักบอกนิสัย ได้จริงเหรอ รอยสักบอกนิสัยได้จริงหรือเปล่าครับ บางคนบอกว่าสักเพราะแฟชั่น บางคนบอกว่าสักเพราะความหมายดี แต่คุณรู้ไหมครับ ว่ารอยสักบนตัวคุณอาจจะเล่าเรื่องราวของคุณได้มากกว่าที่คุณคิดครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ตรงหรือไม่ตรงผมไม่ใช่หมอดูนะครับ
รอยสักมินิมอลเขาบอกว่าเป็นคนชอบความเรียบง่าย แต่มี detail ในชีวิตครับ สักลายใหญ่ สักลายเต็มหลังเต็มแขน เป็นคนกล้าแสดงออก รักอิสระ และเป็นคนมั่นใจในตัวเองครับ คนที่ชอบสักลายสีสันสวยๆ สดๆ นะครับ เป็นคนที่มีพลังงานสูงครับ รักสนุกและชอบความแปลกใหม่ครับ คนที่ชอบสักลายขาวดำนะครับ จะเป็นคนที่ชอบความเรียบเท่และมีสไตล์ที่ชัดเจนครับ และคนที่ชอบสักลายที่ซ่อนเร้นนะครับ จะเป็นคนที่เก็บความหมายไว้ในใจ ไม่จำเป็นต้องบอกให้ใครรู้ครับ
ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม และสุดท้ายนี้แล้วรอยสักบนตัวคุณล่ะ บอกอะไรตรงกับที่ผมพูดหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ